นะย่านคนถามย่านได้อัน
เขาถามดู
ย่านได้เอาเงินนำเพิ่นมาสั่นพี่น้องเขาเจ้าถือสองแสนสามแสนก็ได้
บ่ เบียร์คนหลายนะคนถามดูนะ
โอ
จะมึงมึงก็ไปซื้อได้ซื้อไหมดิ
้ เด้
มึงก็ไปซื้อได้ซื้อไหม
ว่าโธ
แต่คนข้างคน่ถามนะ
โอ้มัน
เป็นหน้าถามมันจะได้จะได้อย่างนี้มั้งล่ะ
แสดงว่าเขาเจ้ากับแพงอยังสุดชีวิตเครียดตัวนี้
บ่แพงแต่ว่าเจ้าเบียร์คนถามดู
เบื่อคนถามดู
อืม
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมเอาพร้อมแล้วพี่น้อง
อืม
มาแล้วมาแล้วใครที่รอแนวทางพระธุดงค์
อืม
อ่าไม่ลงช่องพี่น้อง
จะเมียแอร์แหละ
นำกันมาอ่าหลายงวดติดแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมาย้ำให้แล้วเนาะบอกว่าเอามาให้เมิดก็เจ้าซื้อตัวใดให้เอามาให้เมิด
อืม
เพิ่นเอามาอยู่พี่น้อง
เจ้าออกมาตัวไหนเนี่ยประมูลน่ะ
เออ
เรื่องหกสี่บ่
นี่เป็น แต่เดี๋ยวจะเป็นเป็นหาที่หกที่อันที่หกที่หาก็ตอนมันเอาแต่เห็นแต่ที่หานะ
เจ้า
เอาแต่สี่หามา
อืม
สี่หกบ่เอา
เขาบอกเขาบอกท่านเนาะ
เขาบอกอยู่
เขาบอกอยู่แต่เอาตามเอาตามมันตัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาถึงแล้วจะห้องไปถึงเนาะ
เขาเจ้าถือเตี้ยเขาเจ้าถือหลายบ่
อืม สองแสนหา
สองแสนหา แต่ละคนน่ะนะยังเป็นอย่างต่ำ
ว่าผู้อันผู้ที่หลายแล้วสิหลายแล้วต้องสาวถึงห้าหมื่น
ป๊าดโธ่
ของนี่เนี่ยของถึงสี่สิบบาท
เออ ป๊าดแต่ว่าเจ้ากัด เนาะขั้นเขียวเด้พี่น้องเอ้ย
เขียวที่ครับ
ขั้นเขียวเด้
ของถึงสี่สองที
น่า ของมันบ่ตรงกับเลขล็อกเพิ่นพี่น้องเลขสูตรเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่มัก
บอกนะ
อ่าแต่ว่าอ่าเขาเจ้าให้สี่ห้าสี่หกว่าซั่นเด้
อืม
เนาะสองสี่ห้าสี่หก อ่า แล้วก็สองหนึ่งอะไร
กลับไปมากนะกลับไป
กลับไปกลับมาซับไปซับมา เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮอดเฮาบาดนี้ อ่า คือเขาเจ้าสิเอ้ยเอา ถือว่ากับดวงเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นกับดวงเฮาเนาะ
เห็นตัว
เอางวดนี้ เจ้าได้มาดีเจ้าเบิ่งดีเจ้าเปิดมาหมดสุโตเด้อ
อืม
ห้ามปิดบัง เอฟ ซี เด้อ มักบ่มักก็ต้องปล่อยเด้อ
<laughs>
อ่าที่เพิ่นให้มาที่หลวงปู่หลวงตาเพิ่นให้มาล่ะอ่า มักบ่มักก็ต้องปล่อยเด้องวดนี้เด้อ อย่าว่าปิดบังเขาเจ้า เนาะอย่าให้เขามีโชค
ไม่ผิดบังหรอกไม่มาสันนะ
อืมเอาเอาพี่น้องเขาเจ้าทุ่มไว้ไปหลายไป ฮะ
ไม่เคยเจ้าชื่อเดี๋ยวเราไปถึงว่าเจ้าไปเห็นว่าเจ้าเนาะ โยกไปทางไหน
โอ้งวดนี้บ่เขาเจ้าบ่เอา
เขาเจ้า ไม่เบิ้ง
บ่เอาให้เบิ่ง
บ่อย่าบอก
โอ้เขาเจ้าบ่เอาให้เบิ่ง
บ่อยากไปบอกเจ้าเนาะ
โอ้ว่าสิซื้อหลายหน่อยปานใดบ่ให้เบิ่งเลย
บ่เขาไปเบิ้ง
เอาแบบลับๆตัวนี้
ไม่รับเอาเอาเขาแหละ
โอ้ เขาเจ้าเอ่อย่านนั่น
เดี๋ยวคนถามเดี๋ยวคนถาม
ย่านคนถามย่านได้อัน
คนถามหนู
ย่านได้เอาเงินนำเพิ่นมาสั่นพี่น้องเขาเจ้าถือสองแสนสามแสนก็ได้
เบียร์คนหลายนะคนถามดูนะ
โอ
จะมึงก็ไปซื้อได้ซื้อไหมดิ
้ เด้
มึงก็ไปซื้อได้ซื้อไหม
ว่าโธ
แต่คนข้างคน่ถามนะ
โอ้มัน
เป็นหน้าถามมันจะได้จะได้อย่างนี้มั้งล่ะ
แสดงว่าเขาเจ้ากับแพงอยังสุดชีวิตเครียดตัวนี้
บ่แพงแต่ว่าเจ้าเบียร์คนถามดู
เบื่อคนถามดู
อืม
โอ้ บ่แพงดอกพี่น้องแต่ว่าบ่อยากเว้าดูเพราะว่ามันสิเคลื่อนว่าซั่นเออเขาเจ้าก็ถือพี่น้องเอ้ยเนาะเอารอติดตามเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้อ่าสองหาสี่แม่นบ่สองสี่ห้า
สองสี่หาสองสี่แล้ว
อ่าสองสี่ห้าแล้วก็สี่หกหนึ่งสองพี่น้องพระธุดงค์เด้อเน้นย้ำพระธุดงค์นี่มีหลายขนาดพี่น้องจะมีเต็มป่าเลยอ่าบ่รู้ว่าเขาพรรษาก็ยังอยู่ธุดงค์อยู่แต่ว่าทางช่องได้มานี่ก็คือเพิ่นบ่ได้เปิดเผยตัว
ตามคือ
อ่าเพิ่นบ่ให้ทางช่องนี่ไปหาพี่น้องคือเพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาโดยเฉพาะเนาะแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มีบางคนที่ปิดได้บางคนก็เขาเจ้ามีโชคไหมเนาะเขาเจ้ามีโชคเขาเจ้าก็อยากมีโชคแล้วเขาเจ้าเอาเงินเอาทองมาให้พร้อมแม่นบ่มาให้ลูกให้หลานพร้อม
ให้พ่อ
นั่นแหล้วเขาเจ้ามีโชคเขาเจ้าอยากแบ่งปันแต่ว่าตัวเลขนี่ก็เพิ่นก็เลยถือโอกาสเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวอ่าพระธุดงค์ไม่อยากลงช่องนี่แหละอ่ามีที่ไปที่มาพี่น้องเนาะเขามาฟังนำกันได้ก็ให้พี่น้องพิ
ไปแล้วเหรอ
จารณา
ค่ะ
เบิ่งดีๆ
มันดีๆป่ะนี่
อ่า
อืม
เบิ่งดีๆฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นก็ให้มางวดนี้ถึงฝนที่ตกถึงทางที่เละถึงหลุมที่ใหญ่ห้ามตกหล่นเด็ดขาด
จะมาครบป่ะ
ต้องห้ามตกหล่นเด็ดขาดสำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องมาบ้านนี้มาเบิ่งดูตัวไหนไปเบิ่งดูเขียนให้เบิ่งดู
อืม
อ่าจำได้บ่
เอ้ย
อ่า
ผมก็จะเขียนให้แล้วพี่น้องนี่ไงได้ใน เอฟ ซี สิว่าเห็น
อ่า
อืม
เขียนอยู่เดี๋ยวมาเขียน
อ่าเพิ่นเอามาให้หมดแต่ว่างวดนี้พี่น้องอ่า
โอ้
โอ้โอ้
โอ้เขียนเป็นเขียนคือเขาอีพี่น้อง
หนึ่งมาย่างบ่
ฮะ
นี่ไหนมันคือมาไปตัวมา
หนึ่งหนึ่งมาย่าง
ฮะ
หนึ่งมาย่างบ่หนึ่ง
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะเจ้าคิดดีไป
นี่ใช่ท่านี่แหละ
มันตกหลุมมาเบิ่งนึงอะนะงวดที่แล้วมา
ฮะ
สองห้าสี่สองหกสี่
นี่ท่านี่แหละ สามหนึ่งสี่กับสิบหกนี่ละ
อืม
ฮะ
สามหนึ่งสี่กับสิบหกเหรอหนึ่งบ่ไปบ่
หนึ่งบ่ยัง
ดี ดีไปดีออกตัวเก่าเลย
ว้าย
น่ะสามหนึ่งสี่
ที่ว่าสั้นบานนี่
แต่แล้วมันนึงบ่ไปเนาะเห็นเลยนะ
อืม
โอ้
เวลาฐานะนึงบ่ไปเนาะเอาแต่มันตัว
เพิ่นวันหนึ่งบ่ไปเขาพรรษายังสิบ่แม่นก็เก่าบ่เหรอ
อืม
อืม
แค่นั้น
ฮะ
เอาพันษาแห่งสิแม่น
ตะกี้สามตัวแตกตลอดแม่นบ่
ว่องว่องว่อง ว่องเนี่ย
ยกยังสองตัวนึง
ว่องแล้วว่องสองตัวว่องดิเอ้า
ฮะ
หืม
ว่องรถแล้วว่องพระธุดงค์เนาะเพิ่นเน้นกับเจ้าพระตุใดเพิ่นกระซิบบ่
บอกใช่สิแหละ
เพิ่นว่าว่าอันนี้นัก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 เนี่ย
บ่บัวแล้ว
เออ
เอ้าว่องเอาเอง
สองต้องยังเท่ากันหมดละ
เป็นทอกับว่องสองทอนี่แหละ
โอ้ โอ
อันสามตั้วหนึ่งชุดเนาะ
โอ
เน้นเน้น้
เดี๋ยวต้องคู่นึงละ
พี่น้อง
แต่บ่ได้กระซิบเพิ่มเติมแม่นบ่
บ่บ่บ่
เพิ่นบ่ได้กระซิบเพิ่มเติมพี่น้อง บ่ตกหลุมตัว
บ่บ่
บ่หัวบ่เป็น้เก้าตัว
โอ เจ้าอยา
บ่เก่าบ่เก่าบ่
อันนั้นอีกเด็ดขาดเด้อ
บ่ดอกเก่า
เออ
บ่ว่าว่าตัวตัวบ่มักหรือบ่เอามาให้ เอฟ ซี เด้อ
มันจะนี่นะ
อ้าวพี่น้องแชนแชน
อืม
อ่าแคปหน้าจอ
นี่ตัวเก่าขนาดนี้สิบสี่ สี่หนึ่ง
หึ
เอ้ามันตัวเก้าตัวนี้เนาะ
เอา
เอากันมากับสี่หนึ่งวันนี้สี่ตัวเก่าเต็ม
มันออกกันเอียงฮะ
ศูนย์สี่หนึ่งตัว
ศูนย์สี่หนึ่ง
วันนี้มันจะเป็นสามหนึ่งสี่
จำสี่ตัว
เอา
เอามาสี่ไหนมาสี่ไหนจะเป็นละ
ปาโต
เป็นสองสี่จำนี่ตัว
หกสี่กับตัวเก้านี่ขั้นแม่นตัวนี้เห็นบ่
เอา
เฮ้ย
นี่
โอ้
ผมมาสู่ภาษา
ขั้นแม่นเอาลงมาจังซี่
เออ
ฮะ
ภาษาเนี่ยยังไงเนี่ย
คนให้มาจังซี่แท้แม่นบ่
อืม
ปาโธ
ได้ถือว่าถือจำนี่นะเบื้องรถ
อ่า เอา
ตกหลุมตกหล่องก่อน
ตะกี้เพิ่นให้งวดแรกๆเจ้าทวนให้เบิ่งใหม่ดูงวดแรกๆตัวใดก่อน
พระธุดงค์เข้าไหม
ที่ว่าหนึ่ง
เพิ่นนะเพิ่นให้อัน แล้วก็
หนึ่งเจ็ดบ่
บ่แม่นอันนี้เออสิบเออสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สีที่แรกที่เจ้าเขา
อ่า
ต้องหกเก้าศูนย์เด้
อ่าหนึ่งเจ็ดหกเก้าศูนย์
อืมหกเก้าศูนย์ก็มาอย่างก็
ห้าสามเจ็ดมันเป็นสามหนึ่งวัดนั่น
เออ
มีตัวนี้กันเลยฮะ
มันเขาเพี้ยนตัวตัวหลังอ่ะสามเพิ่นให้สามเจ็ดมันออกสามหนึ่ง
อ่า แต่ว่ามาหันกา
หาซีนเด้
เออแม่นอยู่หา
อ่า
หาซีที่หานี่
สี่
อ่า
เดี๋ยวมันออกเงินมันออกที่หกหน่อยให้กับเป็น
เออ
ออกออกหกสี่
ออกที่หก
เออออกสี่หกหกสี่แหละ
ห้าเก้าสาม ก็มี
เออฮะ
หาหาสามวันนี้
อ่าห้าเก้าสามตัดตีก็ไม่ที่ให้ตรงๆเหรอ
มันออกหา
แต่ว่างวดนี้มันมันลายแปดบ่เหรอ
ไม่รู้แล้ว
ช่วงใหม่ๆให้ตรงๆเนาะเลขเนาะสามตัวก็แตกตรงๆอ่าแต่ว่าก็จะไล่บ่ไล่กับบ่ได้ว่าดอกพี่น้องว่าหันเพิ่น
สามวันแล้ว จะมากระเสือเอาถึงตัว
อ่า โอ้ เอาขอถามเลยผู้แปลมาเจ้ามักบ่
มักนี่มักนี่
ฮะ
เอาตัวกันกับของเจ้า
มีตัวใดเจ้าเลือกบ่
มักมัก มัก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 ซีหนึ่งหน่อยมัก
ฮะ
ตัวเก่า
มักซีหนึ่งหน่อยมัก
เอา
เข้าหน่อย
ตัวเก่านี่บ่
อืมเอากำมา
มันเป็นไปได้อยู่บ่
ก็ไม่รู้แล้วจะเป็นซีกันนู่นยางบ่ล่ะ
โอ้
ส่วนตัวเสี้ยนเพิ่นผู้เพิ่นไปเอาเพิ่นมักสี่หนึ่ง
โอ้ อืม มันจะเรียกตัวเก่าดินี่
ก็แล้ว
โอ้
อันที่ว่ามันก็ อันที่ว่าที่ว่ามาที่พกกันต้นนั่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
อืมนั่นแหละ
เอาเอาสี่ไปเอาหนึ่งมาใส่แทน
โอ้มันมีแต่ตัวเก่า เฮาไม่มีโอกาสกลับหัวบ่เหรอ
ฉันก็ใจมากแล้ว
ฮะ หนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ไหม
อะไรได้ไปคิดไปคิดเอา
เป็นไปได้บ่
เอาคิดเอาตัว
โอ้ให้คิดเอาติ
อืม
เพิ่นให้มาจังซี่
แต่ว่าเลขเพิ่นมาจากสี่พี่น้องแล้วแต่ เอฟ ซี เด้อ อันนี้คือมันมาแบบนี้บ่มีสองคู่ตัวเลขสองตัว
อืม
เนี่ยที่หกเลย
นี่แต่สิบหกโคโลเพิ่นมา
อืม เอาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งหกแต่ว่าอยากให้พี่น้องไปปีนเอาน้ำเนี่ยอ่าหนึ่งสามหนึ่ง
ตามใจดิ
อ่าหนึ่งสี่สามสี่ หนึ่งสามออกยากพี่น้อง
ออกเขาแล้วเหรอ
คำสิออกก็ออกคือเก่าติ
อืม
อ่านี่พี่น้องไปตัดเอาหนึ่งสามสามหนึ่งสามสี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งก็เพิ่งออกไป
จะสีนี่ออกละสิบเนาะ
ที่เนาะ
อืมสิบสามออกไปหมดสิบสาม
แม่นอยู่ดอก
จะฆ่าอย่างตี
อืม
พ้นหมุนได้ตัวใดสิออกตัวนั้นตัวตี
อืม
ปาดพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอครับผมเลขพระธุดงค์ไม่ลงช่องครับงวดนี้ให้มาแล้ว
ปล่อยกลางป่าเลย
ปล่อยกากปลาลำบาก
กลางทางเลย
ทุรักทุเรพี่น้อง
กลางทางเลย
อ่ามากับมายากอ่าแล้วก็พุ่นบ่เสียงปอดปอดดูพุ่นขอญาตพี่น้องบ่ได้ยิน
คุณสมมุติ
ขอยก็เลยยับมาจักหน่อย
คุณบริวารคุณ
นะเอาแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อเห็นกันชัดบ่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนอ่ามีโตเจ้าตัดออกบ่มีมีอีกบ่ย้ำอีกดิ
บ่บ่มีแค่นี้ล่ะ
มีแค่นี้เนาะเอาแคนเป็นแคนพี่น้องเนาะสำหรับพระธุดงค์ไม่ลงช่องอ่าแคนแคนได้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพันทางช่องให้เป็นแนวทางอันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลุดมาพี่น้อง
ค่ะ
หลุดมาเนาะก็เลย
เป็นแนวทาง
เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องพระธุดงค์มีหลายแต่ว่าทีมงานเส้นขาดปัดนี่
เส้นขาเป็นคนไปเอามาบอกซื้อๆซะ
เป็นคนออกมาก็คือมีธุดงค์เดียว
ค่ะ
เนาะสำหรับทางช่องหลายพอด
แล้วก็จะมาแบบสามตัวหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวอีกหนึ่งชุด
อืม โอ้เอาแคปหน้าจอเอาครับผม
แค่นั้นเรือจะมีสองกับบุ
อืม